กระหางขาดเลย
โก้ครับ
โอ้ย
ดียางกันแก๊ปไปเลยทีนึงครับผมเต็มคอ
โอ้โห ปลากระโบอันนี้ตัวอะไรปลาอะไรครับ
โอ้ไม่ใช่อันนี้หมึกกระต่อย
โอ้ตาย ตายแล้ว
2 4 6 7 ตัว
แล้วหนีไปหัวบ่อกันหมดแล้วทีนี้
พอแล้วนอน
แล้วทิ้งมนชัยอยู่คนเดียว
เรียบร้อย
มาครับ มาแล้วครับไหลวิ่งแล้วจะหลุดไหมเนี่ย สายตัวสวยด้วยโม่ ไม่มีใจให้เพื่อนเลยอ่ะ
ร้อนเลยเดินร้อนเดินไกลร้อน โอ้ยอะไรยุ่งยังโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
ร้อน
ไปนี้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 
วัดรู้เลย
ปากมันเริ่มเลยอ่ะ
คนนี้สายใหญ่อยู่แล้ว
คนนี้เขาไม่มีต้องการใครตัวนี้เขายกเลยนี่
ใหญ่เปล่า
เฮ้ย
ไอ้กลัวอะไรอีก ใหญ่นี่
เฮ้ย
มีไซส์
เฮ้ย
แล้วลึกด้วย
เฮ้ย ไม่
เอาขึ้นมายังไง
เฮ้ยไม่เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ สายเล็กด้วยกูไม่กล้าดึงเดี๋ยวหลุด นี่
อากาศแม่งร้อนเลยว่ะ
ร้อนเลยตรงนี้ตรงนี้
ปลายางกันแก๊ปนะครับ
สวนมัวปลาบ้านเพื่อนไหมเนี่ย
ผมไม่ได้เอาอะไรออกมีเพิ่ม
โอ้โหทีมงานนี้
ปลาเก็บแล้วเหรอ
ไม่จ่าย
ไม่จ่าย
เจ๊
นี่ถ่ายคู่กันดิถ่ายให้
ห้ามเชื่อ
คู่รักนักตกปลา
เอารูปเต็มตัวเลยนะ
ค่ะ
หนึ่งสอง
นี่ช่างภาพครับ
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งใกล้ๆเลยมึงจะขยี้ตาทำไม
เอ๊ะปลา5ตัวนะ
แล้วเดี๋ยวมาดูนะอันนี้ก็จะเป็นขาวดำ
สั่งปลาก่อน5ตัว
ตีลงไปตีลงไป หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่ง
ว้าว ขอบคุณค่ะ
อ้าวคุยแล้ว
อ้าวพูดได้คิดนะ เว้ยกูไปตัดอีก กี่ตัววันนี้กี่ตัว5ตัว
คันเบลบู
5ตัวนะ ดิฟกี่ตัววันนี้ดิฟกี่ตัว
7ตัว
7ตัว ไปครับลุยครับ เดี๋ยวดูครับทริปนี้นะเปาจะพาเรามาคว่ำอีกหรือเปล่า คราวที่แล้วก็พาเราไปคว่ำนะฮะ แม่งหกเขมรตีลังกาเลย
ไหนอะหนามล้ออยู่ไหนวะ
น้าแบมคิดว่ามันจะคว่ำไหมครับ
50-50 ครับเพราะผมมันจะคว่ำกับมันหย่อบ่อย
ไม่มั่นใจมันเลยเหรอ
ไอ้เราก็หลอกมันเชื่อที
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหหัวบ่อว่ะ
หลุมเขาหลุมเขา
ตายแล้วอย่างนี้ คันโกงคนเดียวเลยดูตัวดิ
โอ้
ดูไซส์ดิ
ไอโก้ครับ
โอ้ย
ดียาง Gungap ไปเลยทีนึงครับผมเต็มคอ
โอ้โห ปลากระโบอันนี้ตัวอะไรปลาอะไรครับ
โอ้ไม่ใช่อันนี้หมึกกระต่อย
โอ้ยโชว์หน่อยนะแบมโชว์แนวยาวหน่อย
สุดยอดนะครับผม
สุดยอดไปเลยครับผม
ตึงไปเยอะ
แล้วทำไมปลากัดไม่เรียกเพื่อนเลย
เรียกมาแล้วไม่มีใครมาแล้วคนหนึ่ง
อุ้ยโบครับโบ
นู่นเดี๋ยวก็ดูบอสนะอยู่ท้ายบ่อ
ลุมแม่งเลยหนีไปตกคนเดียวท้ายบ่อด้วย หลุดอีก อาเต้โดนยัง <laughs> นี่ผมไม่ไหวครับผมปวดท้องพี่มาพอดีขอใส่พี่มาด้วย จุดจุด
มีอะไรต้องหาพี่โจ้ให้พี่โจ้โทรบอก
ครับผม ห้องน้ำทางนี้ใช่ไหมพี่ โอ้ยไม่ได้พี่ผมแย่เลย ผมจะเข้าป่าอยู่แล้ว ขอบคุณครับ เลยนะ โอ้ย รอดตายอาโจสอบครับ
อารมณ์เดียวไงเต้
เอาใบเดียวเหรอ โหแบบจุกแล้วเมื่อกี้ผมมองป่าแล้วผมจะเข้าป่าแล้วอะนะ อะไรนะ กระสอบอะ ว่าจะเอาไปให้เออยู่ ไม่เป็นไรเนี่ยมึงใช้นี่ไป
ผมจะเดินไปผมบอก
นี่ อ่ะแล้วโจใช้อะไรอ่ะ <laughs> โอ้ย ฮีโร่ของผมเลยเนี่ยพี่เนี่ย เฮ้ยเชื่อ พี่
ได้ยังครับ
ยังเลยเพิ่งจะโดนกัดพอโดนกัดปุ๊บมาเลยรอบมาเลย
แล้วบ่ายกี่โมงบ่าย
ตอนบ่ายอ่ะกินได้สายอ่ะพี่ อุ้ยขอบคุณครับ เนี่ย เอ๊ะ กระสอบไม่ใส่ปลา น้ำ ไม่กัดแล้วมันวิ่งเข้า กูก็ไม่แน่ใจใช่เพราะว่าประเด็นหรือเปล่า สงสายไม่กระโดด โอ้โห สายหมุนสายไอ้สายไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึง ขายจนได้ ไร โอ้โหหลุดอีก หมายแตก ครึ่งโลได้ หลุดเฉยแล้วงง จังหวะกำลังวิ่งด้วยนะเหมือนมันคาบหางคาบไม่เต็มตัวเบ็ดไงไม่รู้วัดไม่โดน กระชากไปเลย ปล่อยไปแล้ว หางขาด แม่งกัดหางขาดเลย กระชากหางขาดเลย โอ้
ตาย
แล้ว
2 4 6 7 ตัว
หนีไปหัวบ่อกันหมดแล้วทีนี้
พอแล้วนอน
แล้วทิ้งมนชัยอยู่คนเดียว
เรียบร้อยเปาปลาจิบ
เตรียม สบาย
ป๊อกจิบ
โอ้ยปอกตัวนี้
ป๊อกตัวนี้จิบอยู่
เตรียมโตเก็บมาหมดแล้ว
ร้อย
แน่นอนจริงๆ
รอดยัง
ยังไม่รอด
อ้าวอ้าว
ยังไม่รอด
งานใหญ่
หลุด โดนกี่ตัวก็หลุดหมด ขาด วันนี้อะไรเนี่ย ขาดไปแล้วครับ มาครับ มาแล้วครับไหลวิ่ง จะหลุดไหมเนี่ย สายวิ่งนะฮะ ลอกลินนะฮะ สายชิมาโน่ไคริกิ 1.2 นะปลายาง Gungap กัดแล้ววิ่งอ้าวเลย ปล่อยซะเว้ยเฮ้ย เออ เฮ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ยเฮ้ย หลุดตรงนี้อีกแล้ว
เป็นหลุม
มันต้องได้ดิ
ได้ เฮ้ยโมหยุดโมหยุดโมหยุด เอาปลาขึ้นอีกนิดนึง เดี๋ยวรอปลานิ่งก่อน
โอ้โหมันจะนิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวก็หลุดปัดลงน้ำเอาหัวร้อนอีก
ผมเฮ้ยดูดิแม่งหนึบสองตัว
หอมว่ะ
ผมอัดเลยอ่ะเมื่อกี้ เพื่อนบอกว่าอัดไม่เข้าเหรอ ผมอัดแม่งเลยเมื่อกี้
มันต้องงั้นแหละ
ปิดเบรกเลย
เหรอ
เออ โอ้โหตัวว่ะ
เรามีใหญ่ๆบ่อนี้มีใหญ่ๆอยู่ป่ะ โอ้ไม่งั้น เมื่อกี้หลุดไปกี่ตัวนะ
สาม
โอ้เมื่อเช้าอีก2 3โอ้โห
เช้าก็สาม
ท่วม
แล้วกระชังอยู่ไหนวะ
นู่นตรงโคนไม้ เอ๊ะมีอะไรวะตรงนั้นน่ะ
โอ้ เนี่ย
ปาดเลย โดนปาดเลย
ตัวสวยด้วยโม่ ไม่มีใจให้เพื่อนเลยอ่ะ
จับยากจับยากเพื่อนระวังมือ ระวังมือต้อง
มือเดี๋ยวมือ ไม่มีใจให้เพื่อนเลย
เชื่อยังว่าหลุมอยู่ตรงเนี้ย
มาผมเลยไม่เดินมาไง
เงียบ
วิ่งมาก่อนเลยอ่ะ
มาโม่เถอะ
โอ้ยสวยงาม กระดี่ยาง Gungap นะฮะ
ไปยิงยางกันแก๊ปนะครับ
นี่
ไซโบ้หน่อยตัวนี้
ไง ตกปลาอย่าเบียดเพื่อน
นี่ตัวนี้สวยๆเลย
หนึ่งสอง เยโด
มาแล้วนี่
นี่ไง
กระดี่ยาง Gungap นะครับ
แต่ตกปลาจะเบียดเพื่อนไม่ใช่เพื่อนจะมาเบียดเนี่ย
นี่ ตกปลาอย่าไปเบียดเพื่อน
เบียดเลยเบียดเลย
นี่
เพื่อนไม่ได้เบียดไปดิหลบไปดิ
ไม่ใช่เพื่อนจะมาเบียดเนี่ย
ต้องให้พูดเยอะตกปลาอย่ามา
โอ้โม่ไม่น่าชี้เป้าเลยเขาแห้วอยู่นะเว้ย
อาศัยอุ้ยอาศัยหลุมเพื่อนน่ะเราอ่ะ
ผมรอดแล้วไงก็ได้แล้ว
เฮ้ยรอดแล้วรอดแล้วก็รีบวิ่งมาทำไมอ่ะรอดแล้วอ่ะ โอ้โหตีพลาด
เบียดด้วยมาดิ PE 3มาดิ
ยอมแล้ว 0.6
มาดิ
เฮ้ยของจริงไว้มัวบอกของนี้ของจริง
กัดดี เฮ้ยโหมีใบสปินด้วยไอ้ของ
หมดแล้วตัวที่สี่พอดี หลุมนี้มีสี่ตัวโม่เก็บไปหมดแล้ว
อ๋อ
เสียเดียวนั่งวิ่งวิ่งแก๊ปอยู่หน้าร้าน
เป็นกำลังใจให้นะ
โอ้ยตายแล้ว
เป็นกำลังใจให้นะกูหน่อยเว้ย
โอ้นะ
สวัสดีครับ พันไม่มา
ยอดเลยนะฮะ
พันน่าจะมา
เดือดเลยทริปนี้เดือดจัด
โอ้ ใช่เหรอหลอกกูอีกแล้ว
โอ
ไม่รอ้โม่กดคนเดียวเลยยับแล้วเนี่ย
ร้อนนะดิ
ขึ้นนี่
ไหนดูผลงานดิ
โอ้ไกลว่ะกระชังอยู่นู่นเลยกระชังอยู่ใต้ต้นไม้เลย
โอ้ก็ อยู่นู่น
ได้อยู่ได้ตัวป่ะ
โอ้นี่
ต้องยกดีๆอะกระชังอะ ต้องประคองตูดอะเดี๋ยวตูดแตก
เอารถกระบะไปขนมาล่ะ
อ่ะ
ได้เปล่าได้เปล่า
เออเนี่ยมึงอ่ะถ้ามึงมานี่ทริป
บอก ขอจะ
ถ้ามึงมาทริปนี้มึงศรัทธากูแล้ว
คว่ำเหมือนเดิม ร้อยพันมาไอมาคว่ำเหมือนเดิม
พาเพื่อนไปขายเหรอ
พาเพื่อนมาคว่ำอย่างเดียวเลยอะ
ตัดป้ายยาเพื่อนป้ายไม่ติดยาพิษ
สุภาพไม่อยู่
แล้วแต่ละทริปไม่ใช่ถูกเลยนะทริปละพัน
ทริปละพัน
ทริปละพัน
รู้เปลืองเลยทริปละพัน
ทริปละพันอย่างคว่
พามาซื้อของ
อ๋อโอเคเพื่อนตามนั้นแหละโทรมายั่วเล่นเฉย
โอเคโอเคเดี๋ยวโทรไป
เออไม่ต้องโทรมารำคาญ
กูจักเลวเลยดูครับโทรไปปั่นเพื่อนนะแล้วเพื่อนบอกโทรกลับแล้วโทรมารำคาญ โอ้โหมนชัย โอ้โหคำนั้นมันน้อยไปปะ ไอ้คำนั้นนะผมว่ามันน้อยไปนะ เดี๋ยวนี่มาเบียดหลวงโม่ปุ๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปหาหลุมใหม่ให้
ทั้งนี้ไม่กัด <laughs> กัดดูย้ายอีก
ไปดีกว่า รู้แล้วเป็นเพราะใครโม่
ผมว่าเป็นเพราะคุณนะมนชัย
โอ้ยผมอยู่ยังกัดอยู่เลย
เออแม่งตบแล้วแม่งตามมาเอาที่ผมบอกอ่ะ
ไซส์ใหญ่ด้วยนะ
ขาดคำเลยอ่ะ
เอ้ยยังไงวะ
ใส่ใหญ่ด้วย
เหยื่อก็เหยื่อ
เฮ้ยนายายไปไหนอ่ะ ปลาอยู่นี่
เหยื่อก็เหยื่อเดียวกัน
โอ้ พอแม่งตบปุ๊บแม่งตามมาเลยอ่ะ
ตาเป็นตบโม่คนเดียวเลยมึงมาตบกูมั่งดิ เดี๋ยวกูเปิดหมวกให้มานี่ เร็วๆแต่ไซส์โลด้วยนะ
ดีใจสวยใหญ่
เออ อ้วนด้วยตัวเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
แม่ง โดดสึกโดดย้อนไง
มันกัดปลามกัดเหลี่ยมเก่านะ กัดแล้ววิ่งเข้าหา
กัดวิ่งเข้าหาไง มันไม่ได้ออกไงเมื่อกี้ ย้อนสายมัน
มันวิ่งเข้าหาดีนะเดี๋ยวเจอแบบผมอะแม่งวิ่งออกวัดเพี้ยสายขาดเลย ผมขาดไปตัว มันหยุดแล้วไงมันหยุดแล้วผมก็เตรียมท่าจะวัด
อ๋อ
พอผมจะวัดมันเดินปื๊ด
วิ่งสวน
เออผมสับแล้วสายผม06อ่ะเพี้ย
โอ้06ไม่รอดแล้ว
ร้อนเลยเดินร้อนเดินไกลร้อน โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
เออร้อน
มันน่าจริง
เมื่อกี้หลุดอีกตัวด้วยนะ
จริงดิ
แม่งกัดเสร็จปุ๊บแม่งคือเบ็ดมันสองทางมันกัดตัวหลัง
เออ
ตัวหน้าเกี่ยวหญ้า โคตรหยาบและดิ้นจนหลุด ไอ้ โคตรหยาบ ตัวหน้าดิ้นเบ็ดตัวหน้าฝังหญ้าแล้วคือกักคือกักตายเลยหัว
ก็แต่ที่ผมหลุดเนี่ย
ไซส์นี้เลย
อยากปวดหัว
เพราะตะลิ่งมันหนา โคตรหยาบ
เออสาวกลับมาแล้วนะแล้วไม่มาติดหญ้าแล้วหลุด ใหญ่นะ
อยู่
สายใหญ่
ได้อยู่
โอ้ย เฮ้ย
ยังจะหลุดอยู่แล้ว
ยกไม่ไหวอ่ะโม่
ยกไม่ไหวแล้วมั้ง มี gripper ว่ะ
มีไปโม่แป๊บรอแป๊บนึงนะ โม่เอ้ยโม่ติดค้างด้วยว่ะ โม่ใจเย็นไอ้โม่เพิ่งดึงขึ้นดิขึ้นเลยเหรอ เดี๋ยวรูดเดี๋ยว
เลย
โหเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ย
แม่งติดมาหมิ่นด้วยอ่ะ
ไฮโล ใช่ไงผมซ้ำแม่งเมื่อกี้
เห็นป่ะดูดิ
โอ้ยไม่หลุดหรอกเงี้ย ติดปากนอกเห็นไหมเชื่อผมยางมันชอบตบ เฮ้ยเพื่อนมาดิเพื่อน
ปลายาง Gungap ครับ
เดินมาดิเพื่อน
ดู อย่าไปเรียกมันมา
ไม่จะเรียกมาถ่ายรูป
มันมา อย่าไปเรียกมันมา
เรียบร้อยนี่คือผลงานปลายาง Gungap นะครับ
เป็นไงครับ
สุดยอดเลย กระดี่ยาง Gungap
มือน้ำโมงนะฮะ น้ำโม่น้ำโม่
ไซโลนะครับสุดยอดนะครับ
สวยๆเลย ระวังระวังเลยไม่สะบัดหลุด ยอด ไปนี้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 
วัดรู้เลย
ปากมันเริ่มเลยอ่ะ
เริ่มเลย ไม่หลุดหรอกเข้าจากขาดใช้สองหัว
เฮ้ยเกือบสองอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยระวังเดี๋ยวหลุด เอมึงช่วยมันหน่อยดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาแล้ว
นี่กดแล้ว
สะบัดหลุดตรงหญ้าพอดี เนี่ยสายนี้เลยของผมเมื่อกี้เนี้ยที่โดดที่หลุดไปเนี่ย
ขอบใจมากเพื่อน
โอ้จังหวะถอดถุงเท้าพอดี
เนี่ย แล้วก็มาแย่งปลาคนอื่นเขาเนี่ย
นี่แหละใส่น้ำหนุ่มเลยนะเมื่อกี้นะ
แล้วเดี๋ยวก็มาแย่งปลาคนอื่นเขาเนี่ยดูวุ่นวายหมดเลย
โอ้มิดคอ Gungap มิดคอ
โอ้โหดูดิ เขียวหัวดำดำหัวเขียว
ไม้เดียวเลย
หายเดียวเลย
ไม้เดียวเลยฮะขอบคุณครับนะเอ
เอ๋นั่งนิ่งเลย <laughs> ปุนอยู่
ขอบคุณครับนะเอ
โดนไปแล้วโดนปล้นไปแล้ว
ป่าชาวบ้านตกอยู่ตรงนู้นก็ดีอยู่แล้ว
อะไรผมตีเฉียงซ้ายนะไม่ตีนี่
เฮ้ยตรงนี้มันหน้าน้ำผม ดูดิเนี่ยพาวุ่นวายติดไปหมดเลย
มั่วเลยมั่วบ่อยตีเลย
พอดีเลยถอดถุงเท้ามันพอดีเหมือนอยากจะลงน้ำอ่ะ
ลากมันขึ้นมาเลยโม โมลากมันขึ้นมาหมด
เหมือนอยากจะลงน้ำอ่ะ
นะเอช่วยหน่อยดิเอนั่ง
ใจคอ
ให้ปลาให้เหยื่อมาแล้ว
เย็ด
โอ้เอ้าสรุปไปปล้นเหยื่อเข้ามาอีกตัวเขียวเมื่อกี้เนี่ยหัวเขียว
ก็เขาบอกใช้ไปก่อน
โอเค
เขาอนุญาตแล้วนะไม้เดียวเลย
ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้วะ
เฮ้ยโมอยากได้ท่าเมื่อกี้ใครจะถ่ายรูป
เอ้าแล้ว
ที่โม
ไม่ใช่แล้วผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ยไม่หันมาให้ผมถ่ายก่อนเหรอ
อ้าวไม่รู้
สวยหน่อย นี่ ผลงานนะต้องนะฮะ หูยแซ่บเลย
หายเต็มคอ
ปลาปาด
กระดี่ยาง Gungap ดำหัวเขียว
ปลาปาดครับปลาปาด
อุ้ยร้องป่าป่านู่นเขาตีไปนู่น โมใครใหญ่เปล่า
เฮ้ย
ไอ้กลัวอะไรอีกอุ้ยใหญ่นี่
เฮ้ย
มีไซส์
เฮ้ย
ลงน้ำอีกแล้วเนี่ย
โอ้แล้วลึกด้วย
เฮ้ย ไม่
เอาขึ้นมายังไง
เฮ้ยไม่เฮ้ยเฮ้ยไอ้ สายเล็กด้วยกูไม่กล้าดึงเดี๋ยวหลุด อุ้ยนภันฮีโร่ไอ้นโมฮีโร่
เรียกมั่วหมดเลยพันอะไรก็ไม่รู้
ติดไอ้พันเรียกไอ้พัน อุ้ย เฮ้ย
เอ้าเฮ้ย
ไม่เนี่ย gripper หายด้วย
รอด
ครับ
มันต้องวัดแน่นๆอย่างนี้
แล้ว โอ้โหเหมือนเราลงน้ำแล้ว
มา
นี่เอางี้ไปถ่ายเลย
โอ้เอาจนได้
เนี่ยเห็นป่ะแต่พอผมไม่อยู่เนี่ยคุณจะเอาปลาขึ้นยังไง
นั่งนิ่งเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน เฮ้ย รอดแล้ว ผมหลุดไป8ตัวนะคิดดูนะผู้ชม ว่าผมจะได้ตัวนี้ โดดไปโดดมาโดดไปโดดมา
อ้วนจัดเลย
โอ้ยเดี๋ยวดูเหยื่อดิ
เหยื่ออะไรเนี่ย
พยางกันแก๊ปตอนนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ดำหัวเขียวกันหมดเลย <laughs> ดำหัวเขียวทั้งกลุ่ม
อันนี้เหยื่ออะไรนะ
ปลายางกันแก๊ปครับดำหัว้เขียว
โอ ย
โดนสีนี้กันหมดเลย ดำหัวเขียวกันหมดเลยนี่ฮะมานี่ฮะมานี่ฮะกล้องตามมาครับ <laughs> ไม่ช่วยกูเลย ไม่ช่วยเลย
ดิ
ปากนั่งนิ่งเลยเอ๊ะช่วยหน่อยเอ๊ะช่วยหน่อยนั่ง แล้วไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้
ก็ให้กำลังใจแล้วไง
ตอนน้ำโมงลงน้ำไปช้อนให้ไอ้นี่นั่งไม่รู้เรื่องอะไรเลยโอ้โห มึงเข้าใจอารมณ์ปลาตัวแรกไหมเอ
ปลา
มึงเข้าใจไหม
ปลาใครอ่ะ
ปลาผม
เกี่ยวกับปลาผมปะล่ะ
พูดอย่างนี้
ดีเด็กกันดีเด็กกันเกี่ยวหน้าแล้วเนี่ย
นี่ครับช่อนไซส์นี้นะ กับคันลูมิดเมกะเกมนะฮะแล้วก็ ลอกลินเนี่ยรอบ 7.3 นะฮะ รอบเก็บ 7.3 เหมือนกัน นี่ครับ ลมอย่างนี้นะ ตีสวนสบายๆครับผมกับเหยื่อยางกันแก๊ป เนี่ย โอ้โหเกือบหลับแต่กลับมาได้
อ้วนซะด้วย
โอ้ดูครับ
โอ้ยกระดี่ยางหายไปในคอเลย
ดียางหายเข้าไปในคอแล้ว
กระดี่ยางกันแก๊ป
ใส่ครับ
โอ้ยโลกว่า อ้วนอ้วนนี่จิ้งจกก็มามีจิ้งจกด้วยนะ นึกว่าไลฟ์สด
เกือบหลับแต่กลับมาได้
กัดหางกัดหางนี่หว่าไล่กัดหาง
เนี่ย 1.27 โล2นะฮะตัวนี้ อือหือ นี่เรา
อากาศแม่งร้อนเลยว่ะปาเหงื่อ
ร้อนร้อนตัวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ปลายางกันแก๊ปนะครับ
สวนแดด
กระดี่กันแก๊ป
เอ้ยระวังคันระวังคัน
กระดี่กันแก๊ปนี่นะ
เนี่ย
วันนี้กดไปเกือบ10ตัวนะใช้ กระดี่กันแก๊ปตัวนี้นะ
เกือบ10ตัวนี้อะไรหลุด
หลุด เอ้ยได้ปลาด้วยได้ปลาด้วยโอ้
ได้
มาฝั่งนี้เลยปลาคู่เลย
เดี๋ยว ดูฮะเพื่อนเพื่อน
เอาแล้ เอาแล้ว
เอาเรื่อง
เอ
เก็บยังอย่าเพิ่งเก็บ
ยัง
ตามเลยเดี๋ยวถ่ายใหม่เลย
เอโดนอีกแล้วเหรอ
ผู้ใหญ่ด้วย
อ้าวใครจะลงไปเอาให้มัน
คนนี้สายใหญ่อยู่แล้ว
คนนี้เขาไม่มีต้องการใครตัวนี้เขายกเลยนี่
คอด้วย
ไง
โอ้ไก่ชนโอ้
ไง
เอาเรื่อง
ถีบออกไปนอกเฟรม คันอะไรเนี่ยคันอะไรเนี่ยใช้คันอะไรเนี่ย อีลูมิดเมกะเกมด้วย
นี่โชคดีนะลืมปิดกิ๊บ
ยกด้วย
ลืมปิดกิ๊บเหรอ
นี่ลืมปิดด้วยเนี่ย
อุ้ยคลิปอ้างเลยเหรอวะ
ลืมปิดไม่ใช่กิ๊บไง
ลืมปิด
ปิดไม่ได้เนี่ย เมาอยู่มือตอนนั้นน่ะ
อ้าว
โอ้ดูได้ขึ้น3ตัวเลยปลา
เฮ้ยรอก่อนได้ปะ
3ตัวติด ไอ้หมดใจตีคนไปตีกันแล้วใครจะถ่ายวะ ตายแล้ววุ่นวายเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งปลดดิเอ๊ะ
เทียบหมดแล้วเก็บใส่ก่อน
อันนี้นี่
มาวุ่นเลยทีนี้
โห gripper ครบเลย3ตัว
โอ้โห
ครีมไหนวะครีมกินมา
แต่ตอนเนี้ยสายว้าวุ่นไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห ปากบนปากล่าง
ไม่ต้องอ้าไม่ต้อง
ออกไงใช่
ง้างก่อน
อ้า
ง้างก่อน
ปากบนปากล่างเลย
ง้างออกเลย
เอา
แล้วกลัว ครับผมอ่ะเฮ็ด
ได้ไปแล้วคุณได้ไปแล้วไม่ต้องพูด
มันได้บอสไปแล้วต่อแถวต่อแถว
โอ้ผมอ่ะ
ตอนนี้มันพันมั่วไปหมดแล้วเนี่ย มนชัยหลุมนู้นมาแล้วมนชัย มาขวาแล้ว
โอ้โหเต็มคำ
มาแล้วปลาขวามาแล้ว
โดนตัวแรกนี้มันกินเต็มคำเนี่ย โอ้โห ขวาครับ
นี่ตรงมุมนี้ครับมุมนี้ครับ ตรงนี้แดด
นี่นะ บอกแล้วตัวเดียวก็พอแล้วเนี่ยกระดี่ตัวเนี้ย
สีดำอย่างเดียวเลย
สีดำตัวเดียวพอทั้งวันวันนี้ ของจริงของจริง
กัดพัง
กัดจนแบบเสียการแล้วเสียทรงแล้วเนี่ย
กัดจนพัง
โอเคสุดยอดสุดยอด
สุดยอด เอ้ยระวังเดี๋ยวตกน้ำไม่ฮาเลยนะล้านวิวเลยอะ มาแยะ กระดี่ยาง ตัวเดิมเลยกัดพังแล้วมั้งเนี่ย
ตัวเดียวตัวเดิม เดี๋ยวต้องเดี๋ยวขอเปิดสีดำใหม่เลยนะ
ไปโน่นต้องไป ดูแล้วไปดู
ไปปล้นหน่อยนะปล้นให้หน่อยนะ
เดินไปไหนก็โดน แล้วเดี๋ยวพาเดี๋ยวก็มีพาใครบางคนที่ไปจอรองเท้าไปอีก
ต้องเอาช้างอีกอันนึงอยู่ไหน
นู่นนะข้างบน
เลยต้นไม้ไป
กินเหรอ
สวนไปเลย
เหรอ แล้วทำไมของเราหายไปเลยอยู่
ไซเด็กไซเด็ก ตอนแรกก็ติดตอแม่งผ่านตีผ่ากลางกอไอตอไปไง
ดึบเลย
ตอนนี้ผมว่าไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ไอเนี่ย
โม สายตึง
ตึงวันนี้ได้ผลเลย
โมสายตึง
วันนี้ได้ผลเลย
เอก ก็ตึง หนุ่มก็ตึงขาตึงเลยเดินตึง
อ่านน้ำกินนะ
เนี่ยโอ้ยถ่ายคลิปก่อน
ไป
เฮ้ยนี่มันมัวปลาบ้านเพื่อนไหมเนี่ย
ไม่ได้เอาอะไร มีเพิ่มเข้ามา กระดีเลยพี่เอา
โอ้เลยโกยยับเลย
บ้านงาน
มัวบ้านงานนี่หว่าโอ้โหดูดิ
รามถ่ายปลารวม
ราม
เดี๋ยวตาย
รามยกขึ้นมาถ่ายรูปก่อนดิ ดูดิ โอ้โหทีมงานนี้
ปลาเก็บแล้วเหรอ
แล้วหนุ่มมันได้กี่ตัวได้ปะ
หลุด
พี่โจนี่
ไม่รู้แต่กลับบ้านต้องมีปลา
เดี๋ยว
แบ่งมาเลย
แห้ววะเนี่ย
อะไรไม่รู้ใจก็จัด <laughs> อย่าผมก็เห็นเพิ่งมาได้ตอนที่เปียกน้ำแล้วได้ปลา
ฮะ เอ้าเขาก็ต้องเปียกก่อนนะอยากได้ปลาไหมล่ะ
<laughs> ไม่อยาก
ถอดกล้องมาเนี่ย
โอ้ยไม่ทันแล้วตอนนี้
ไม่ทันเหรอ
โดนก็ไม่แดกตอนนี้ลงน้ำก็ไม่แดก
นี่ไง